มา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สายนี้ บ้านไร่อูอินสาขาสองปทุม ดูอาหารเขา รอดหน่อไม้ที่ไหนเนี่ยเอามาจากไหนอ่ะ
หน่อไม้ละยาว
เหรอ
มาไม้ละยาวพี่สาวมาพี่สาวแม่บ้านเอามาให้
โอ้ เขาฝากไว้ให้เหรอ
ครับ
อืม อันนี้เหรอพริกลายอ่ะ
พริกปลาร้า
ตับเองหรือว่าไง อืม
ปลาร้าทำเองปลาร้าทำเอง
อืม เอา
อร่อย
ร้านคอนหวานอีก
ใช่ปลาร้านครสวรรค์
นี่แวะพี่เข้ากล่องที่ไหนมา อืม ฮะ
ตลาด ตลาดคูคตไงตลาดปากทางเข้าคูคตไง
เหรอ
อืม
เท่าไหร่กล่องเท่าไหร่
กล่องละสามสิบบาท
กล่องสามสิบ
เนี่ยสามสิบอืม
อืม ราคา มาตรฐานไง
มาตรฐาน กล่องละสามสิบบาท
ค่าแรงน้อยต้องกินวันมื้อละกล่องพอใช่ไหม
ถูก
อืม เนี่ย โอ้กาแฟมีกาแฟอะไรอีก
อืม
อืม อ่ะหลายอะไรอย่างเนาะ
แตงแตงแตงมีอีกแตงอีกมี
แตงไหนแตงอุทัยอะ
แตงอุทัยแตงอุทัย
อืม
แตงอุทัย มามามาพี่น้องมา มามา บ้านไร่อูอินจังหวัดปทุมธานี
ดูบรรยากาศ
อืม
อากาศบ้านไร่อูอิน
อืม
ของตระกูลพูนเกิดเขา
อืม
<laughs> น้ำท่วมท่านเรียบราบเลย ดู ดูพื้นที่เขา อยู่บ้านบ้านสวนกลางน้ำเขา เอาละเท่านี้แล้วพี่น้องนะ จะกินข้าวก่อน